การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เรื่อง ศิลปินถิ่นสุพรรณ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ทัศนาลูกทุ่งสุพรรณ เพลงลูกทุ่งหมายถึง เพลงที่นำเรื่องราววิถีชีวิต สภาพสังคม อุดมคติ และวัฒนธรรมไทย มีท่วงทำนอง คำร้อง สำเนียง ลีลาการร้อง การบรรเลง ที่เป็นแบบแผน มีลักษณะเฉพาะ โดยเฉพาะการร้องเอื้อนที่ใช้ลูกคอ เพลงลูกทุ่ง เป็นเพลงไทยที่มีการใช้ภาษาง่ายๆ พรรณนาเรื่องราวของชีวิต สภาพสังคม และวัฒนธรรม ซึ่งเน้นชีวิตของชาวบ้านชาวชนบท โดยก่อนหน้านี้ยังไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นลูกทุ่งหรือลูกกรุง เนื่องจากเพลงไทยได้พัฒนามาจากเพลงไทยเดิมที่ใช้คำร้องที่มีลักษณะการเอื้อนและใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลง ศิลปินเพลงลูกทุ่งชาวสุพรรณ พุ่มพวงดวงจันทร์ เจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่ง ชื่อเล่น ผึ้ง หรือชื่อจริง รำพึงจิตหาญ นักร้องเพลงลูกทุ่ง ได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนหวาน จำเนื้อร้องได้แม่น ทั้งที่ไม่รู้หนังสือ และเป็นแม่แบบให้กับนักร้องรุ่นหลัง สุรพลสมบัติเจริญ ไวพจน์เพชรสุพรรณ สายัณห์สัญญา เปาวลี พรพิมล เป็นต้น